ความเหงาและความเบื่อหน่ายมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาช้านานแล้วครับ แต่ความเบื่อมันก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่ผลักดันให้เราอยากทำสิ่งใหม่ๆ ที่ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทาย โดยไหนๆวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วครับ ผมเลยนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งครับ หนังที่ผมแทบไม่เคยคิดจะเปิดมันดูมาก่อนเลย หนังเรื่องนั้นคือ Tim Burton The Nightmare Before Christmas เป็นหนังที่ผมเคยดูในตอนเด็กครับ แต่ผมก็เปิดมันดูแค่ไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเพราะสไตล์โกธิกดาร์กแฟนตาซีที่ทุกอย่างมันดูทะมึนทะมึนแล้วก็บิดเบี้ยวไปซะหมด บวกกับการที่มันเป็น stop motion ด้วยที่ทุกอย่างมันดูเหมือนของจริงมากๆ ทำให้ผมเลือกที่จะปิดมันไป โดยคลิปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาสำคัญของ The Nightmare Before Christmas รวมถึงเรื่องอื่นๆของ Tim Burton ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถรับชมได้แบบถูกลิขสิทธิ์ที่ Disney Plus Hotstar เลย ถ้าพูดถึง The Nightmare Before Christmas อีกชื่อที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือชื่อของ Tim Burton ครับ คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวสุดดาร์กแล้วก็ตัวละครรูปลักษณ์ประหลาด Tim Burton นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของสไตล์โกธิกที่เป็นเอกลักษณ์ ภาพสีหม่นๆแล้วก็คาแรคเตอร์เพี้ยนหลุดโลก แตกต่างจากตัวละครหนังทำเงินทั่วไปอย่างชัดเจนครับ อย่าง Wednesday ของ Netflix ที่คืนฟอร์มให้กับ Tim Burton หลังจากหนังของแกแทบไม่ค่อยทำเงินมากครับในรอบหลายปี และอีกหนึ่งสิ่งที่เรามักจะได้เห็นจากงานของ Tim Burton ก็คือการนำเสนอเรื่องราวความแปลกแยกของตัวละครครับ อย่างในเรื่องของ Edward Scissorhands หรือในชื่อไทยก็คือ Edward มือกรรไกรที่หนังจะเล่าเรื่องความเปลี่ยวเหงาของมนุษย์ประดิษฐ์ที่สร้างไม่เสร็จ และมีมือสองข้างเป็นกรรไกรนามว่าเอ็ดเวิร์ด ถึงแม้เขาจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่ด้วยร่างกายที่ผิดมนุษย์ สุดท้ายแล้วสังคมก็ยังตราหน้าเขาว่าเป็นปีศาจและผลักดันตัวของเอ็ดเวิร์ดให้แปลกแยกเพียงเพราะความแตกต่าง แรกเริ่มเดิมที Tim Burton ได้เขียนบทกวีในชื่อ The Nightmare Before Christmas ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เขายังทำงานเป็น animator กับทาง Walt Disney อยู่ โดยเขาได้นำส่วนผสมของเนื้อเรื่องจากนิทานคลาสสิกของ Clement Clarke Moore ในชื่อ The Nightmare Before Christmas และ How the Grinch Stole Christmas ของ ด็อกเตอร์ Seuss มาดัดแปลงและเล่าเรื่องใหม่ในสไตล์ของเขาเอง ตอนที่ที่เขียนเสร็จเขาก็ได้ลองเสนอ The Nightmare Before Christmas ให้เป็นรายการทีวีพิเศษครับสำหรับเด็กทางดิสนีย์ แต่มันก็ไม่สำเร็จครับ เพราะในตอนนั้นดิสนีย์มองว่าเนื้อหามันยังน่ากลัวเกินไปสำหรับเด็ก แต่ก็ไม่มีอะไรจะหยุดความเก่งกาจของ Tim Burton ลงได้ ในเวลาต่อมาความสำเร็จของ Beetlejuice และ Edward Scissorhands ก็ทำให้เขามีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น สุดท้ายแล้วดิสนีย์ก็ต้องยอมไฟเขียวให้กับโปรเจกต์ The Nightmare Before Christmas ครับ และตัวละคร masterpiece ที่ผมจะพูดในคลิปนี้ก็คือแจ็คสเกลลิงตัน ราชาหัวฟักทองจากเรื่อง The Nightmare Before Christmas ซึ่งตัวละครของแจ็คเองก็ถือว่าเป็นตัวแทนของความแปลกแยกครับ แจ็คนั้นอาศัยอยู่ในโลกของเมืองฮาโลวีนทาวน์ที่เต็มไปด้วยผีสาง คอยปฏิบัติการส่งความหลอนในคืนวันฮาโลวีนมาโดยตลอด จนตัวแจ็คนั้นเริ่มเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาครับ ซึ่งถึงแม้งานฮาโลวีนที่เขาจัดมันจะออกมาสมบูรณ์แบบในทุกปี แต่ในใจของแจ็คนั้นมันกลับกลวงโบไร้ passion ในการจัดฮาโลวีนปีต่อไป โดยหลังจากงานฮาโลวีนและเพลงเปิดเรื่อง This is Halloween ได้จบลง แจ็คก็ได้เดินเข้าป่าแบบไร้จุดหมายครับ จนในเช้าตรู่ของวันต่อมา แจ็คก็พบกับต้นไม้ประหลาด ที่ในแต่ละต้นนั้นจะมีสัญลักษณ์แทนเทศกาลต่างๆ อย่างต้นวาเลนไทน์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจ ต้นไม้ที่มีรูปสัญลักษณ์ต้นสนแทนวันคริสต์มาส แล้วก็ต้นที่เป็นตัวแทนของงานวันขอบคุณพระเจ้า รวมถึงเทศกาลต่างๆครับที่เราพอจะเห็นได้ ร่วมกับฮาโลวีนแล้วก็จะมีเจ็ดเทศกาลครับ ตามที่ผมเข้าใจแล้วก็หาข้อมูลมานะครับ เทศกาลเหล่านี้ที่เราเห็นนั้นจะเป็นโลกคู่ขนานกับในโลกความเป็นจริง โดยในแต่ละโลกจะมีกลุ่มผู้คนที่พักแล้วก็สัญลักษณ์ตามเทศกาลนั้นๆ โดยเมื่อเทศกาลนั้นมาถึง พวกเขาก็จะได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังโลก เพื่อสร้างความสุขหรือความกลัวก็สุดแล้วแต่จะทำตามเทศกาลนั้นๆ แต่ในโลกที่เราจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้มีแค่สองโลกครับ คือโลกคริสต์มาสและโลกฮาโลวีน แจ็คนั้นจะได้พบกับโลกของวันคริสต์มาส เขาได้พบความมหัศจรรย์ของเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานแตกต่างจากโลกสีทะมึนทะมึนที่เขาเคยอยู่ สุดท้ายแล้ว แจ็คที่เคยเป็นโปรโมเตอร์ให้กับวันฮาโลวีนมาโดยตลอด ก็เกิดไอเดียอยากจะเป็นคนจัดงานวันคริสต์มาสให้กับโลกมนุษย์บ้าง เขาตั้งใจจัดการสั่งให้คนในฮาโลวีนทาวน์สร้างของขวัญ เลื่อน รวมถึงกวางเรนเดียร์ของซานตาคลอสขึ้นมา ไม่วายยังจับตัวซานต้ามาอีก แต่ของขวัญที่ออกมาจากพวกผีสางแห่งฮาโลวีนทาวน์มันจะออกมาเป็นอะไรได้อีกล่ะครับ นอกจากความกลัว ทั้งหนอนยักษ์ หมวกค้างคาว และหัวตุ๊กตาวูดู ทำให้คริสต์มาสในรูปแบบของแจ็คนั้นน่ากลัวเกินไปครับ สุดท้ายแล้วแม้แจ็คจะไล่แจกของขวัญและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกคนพอใจ แต่ความแปลกแยกของตัวประหลาดก็ยังคงเป็นเรื่องผิดปกติที่ไม่มีใครยอมรับได้อยู่ดี เขาเลยเลือกที่จะกลับมาเป็นแจ็คสเกเลตันคนเดิม กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด และไม่พยายามที่จะเป็นคนอื่น แต่นี่แหละครับ คือเสน่ห์ในการสร้างตัวละครในแบบฉบับของ Tim Burton ถึงรสชาติของมันอาจจะขมไปสักนิดหน่อย แต่เราในฐานะคนดูก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าอยากจะหามันมาทานอยู่ดี จริงๆแล้ว The Nightmare Before Christmas มีตอนจบอีกหนึ่งเวอร์ชัน ซึ่งตอนจบในเวอร์ชันนี้ระหว่างแจ็คกำลังช่วยซาลี่จากเงื้อมือของอูกี้บูกี้ ซึ่งแจ็คจะดึงด้ายที่เย็บกระสอบของอูกี้บูกี้ออกมาครับ และความจริงก็ถูกเปิดเผย ถ้าเป็นในเวอร์ชันปกติ เมื่อผ้าคลุมหลุดออก ทุกคนจะพบกับความสยดสยองของหนอนและก็แมลงจำนวนมากที่อยู่ในผ้าคลุม แต่ในตอนจบของเวอร์ชันแรก ภายใต้ผ้าคลุมกลับกลายเป็นด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ที่ปลอมตัวมา ส่วนเหตุผลที่ด็อกเตอร์ทำเช่นนี้ก็เพราะเขาอิจฉาแจ็ค ที่ถึงแม้ตัวเขาจะเป็นคนสร้างซาลี่ขึ้นมาเอง แต่สุดท้ายแล้วซาลี่ก็ยังเลือกแจ็คอยู่ดี โดยด็อกเตอร์จะตั้งใจมอบบทเรียนครั้งนี้ให้กับแจ็ค และเขาก็ได้ประกาศแผนการครั้งใหม่ ก่อนจะเดินหายตัวไปในประตูกับดัก เป็นตอนจบในสไตล์หักมุมที่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับ การดำเนินเรื่องของ The Nightmare Before Christmas นั้นเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมามาก ประกอบกับการร้องเพลงที่เหมือนหนังแอนิเมชันดิสนีย์ทั่วไป โดยตัวหนังจะมีความยาวเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นเวลาที่พอเหมาะพอดีด้วย ประเด็นของหนังก็ไม่หนักมากเกินไป รวมถึงมีสาระข้อคิดต่อหน้าที่การทำงานที่ตัวเองทำอยู่ เพราะตัวละครแจ็คได้เรียนรู้ในตอนท้ายว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับงานเทศกาลคริสต์มาสเอาเสียเลย และสมควรที่จะให้คนที่เกิดมาเพื่อทำงานนี้จริงๆ มาทำงานนี้ ดังนั้นสิ่งที่ได้รับจากภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกับตัวละครแจ็คก็คือ เราทุกคนล้วนเกิดมาทำบางสิ่งบางอย่าง เราล้วนเกิดมาเพื่อมีงานที่เหมาะสมกับเรา และถึงแม้ว่างานที่เหมาะสมกับเรานั้นจะทำให้เรารู้สึกเบื่อแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราตอบได้ว่างานที่เราทำนั้นเต็มไปด้วยความรัก ความน่าเบื่อหน่ายจะเบาบางลงและกลายเป็นเนื้อเดียวกับวิถีชีวิต เหมือนกับตัวละครโครงกระดูกแจ็ค และเราก็จะค้นพบความสุขได้ไม่ยากจากสิ่งที่เราทำ และนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วครับสำหรับ The Nightmare Before Christmas รวมไปถึงเรื่องราวของ Tim Burton และข้อคิดจากหนัง ขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจจะทำมันให้กระชับมากๆ เพื่อนๆทุกคนจะได้มีเวลาดูคลิปก่อนจะไปฉลองคริสต์มาสกัน ขอขอบคุณที่ติดตาม RAKGUIDE เสมอมา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ยังไม่ไปก็มาฟังผมเล่าทิ้งท้ายสักหน่อยก็ได้ครับ แอนิเมชันของ Tim Burton ที่ผ่านมา มันได้ทิ้งจุดเชื่อมโยงแล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดหนึ่งขึ้นมาครับ ทฤษฎีที่ว่าคือ Frankenweenie Corpse Bride แล้วก็ The Nightmare Before Christmas นั้นอยู่ในจักรวาลเดียวกัน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ใน Frankenweenie จะมีตัวเอกที่ชื่อวิกเตอร์แล้วก็น้องหมาสปาร์กี้ ซึ่งสปาร์กี้จะตายครับ และถึงแม้วิกเตอร์จะพยายามคืนชีพมันขึ้นมา สุดท้ายสปาร์กี้ก็จะตายอยู่ดี ต่อกันที่ Corpse Bride ตัวเอกของเราจะชื่อวิกเตอร์ แล้วก็มีหน้าตาคล้ายกับวิกเตอร์จากหนังเรื่องที่แล้ว ซึ่งวิกเตอร์ก็จะได้มาพบกับหมาตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหมาโครงกระดูกในโลกของคนตาย แต่มันก็ดันมีรูปร่างคล้ายกับเจ้าสปาร์กี้ด้วยนะสิครับ และสุดท้ายกับ The Nightmare Before Christmas วิกเตอร์ที่มีความผูกพันและชื่นชอบฮาโลวีนเอามากๆ ก็จะตายและกลายเป็นแจ็คสเกลิงตัน และเผอิญแจ็คก็มีหมาชื่อซีโร่ที่มันดันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายหมาจากหนังเรื่องก่อนๆไปซะด้วย และนี่ก็เป็นเหตุผลครับที่ Frankenweenie Corpse Bride แล้วก็ The Nightmare Before Christmas นั้นอยู่ในจักรวาลเดียวกัน คิดเห็นยังไงก็บอกกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาจริงๆแล้วอันนี้ ไปเลยครับผม